สบายดีพี่น้องสบายดีเบิร์ดสุขุสุขคนพี่น้องเอ้ยพบพ่อกันคือเก่าอยู่เทียงนาเห็ดกินพี่น้องเอ้ย กินข้าวเช้า กำลังจะก้อยเห็ดนางฟ้า หลายคนก็แนะนำเมนูว่าให้ซุปแป้งทอดว่าซั่นเอ้าแนวใดเนาะคือบ่เคยกินจักเทื่อ
ผักบัวเอาละบ่ในตู้เย็นนี่
ยัง
ล่างมาดิ ล่างมาใส่ไว้
เจ้าแม่พี่น้องสิเว้าให้ฟัง ทิศแต่ข้าว
ติดตามข่าวสุดท้ายมันบ่ไปบ่มาว่าซั่น
ติดตามข่าวก็บอกว่าบ่มาลุกหนาลุกดังนี่โอ๊ย
เว้าพอดีเฮาคนเบิ่งงงแน่เนาะ
อืมมึงตังเงิน
ถือว่าเข้าใจแล้วบัดนี้พะยังมาเว้าเอิ้นเรื่องใหม่อีกเลยโอ้ย
นี่น่ะก็ลบอันเก่าอยู่พลาดเลย
จักไผเป็นจักไผจักไผเป็นอันนั้นกันแน่แท้เอาไปเอามา
แผนพันธุ์แท้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วสิว่าแนวใด
มันขึ้นบนโทรขึ้นบนนั่ง สองสามเอ็ดเลย แล้วก็
เรากำลังหั่นเห็ดพี่น้อง
ลงมาเบิ่งอีกยังคือเก่าอยู่นอน
สิมาก้อยให้กินมันก้อยเห็ดอีกแล้วจ้ะ เมนูแซ่บๆก้อยเห็ดนางฟ้าขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะจ๊ะ ที่สวย
ยังออกอยู่
แม่นยังออกอยู่เพิ่นเบิ่งเพิ่นก็คือสิดีใจเนาะ
เฮ็ดเฮายังออกอยู่บ่บ่มีหยุด ออกตลอดเฮ็ดเฮาน่ะ
แม่นพี่น้องจ้ะ อันสิเว้าเรื่องให้ฟังพี่น้องมื้อนี้ เรื่องไม้เพิ่นเพิ่นไปเฮ็ดแนวใดเลยเนาะ ฮะได้ยินเสียงหยอด
อืมโตโอนเหี้ย
อืมเรื่องไม้เจ้าสรุปมันมันได้หรือมันบ่ได้
โทรศัพท์บ่รองรับ แล้วก็ ตัวหนึ่งน่ะตายเนาะ
ตัวหนึ่งน่ะตายเลย ไม้ตัวหนึ่งน่ะคือมันอันใช้งานบ่ได้เลยคือมันบ่เขียวบ่แดงอิหยังเลยตายแล้ว เหลือเหลืออีกไม้หนึ่งเนาะที่มันยังอัน ที่ไผยังมีแล้วก็มันยังเสียงดีอยู่ แล้วเพิ่นไปเฮ็ดอะไรแล้วมื้อเช้านี่พี่น้องเพิ่นไปเบิ่งสูตรใน YouTube บ่
อืม
เพิ่นไปเห็นนั่นเขาเฮ็ดแนวใดแหละจังว่าได้แต่มันใช้กล้องปกติบ่ได้บ่
แม่นใส่กล้องปกติบ่ได้ต้องโหลดแอปกล้องมาแต่แต่ก็มันบ่มีกันสั่นเด้บัดนี้มันก็บ่เป็นตาถ่าย ต้องถ่ายได้แต่ตอนนั่ง
ถ่ายได้แต่ อืม
เดี๋ยวสิลองเบิ่งตอนกินข้าวเลยพี่น้อง
เฮาก็ยังมันงงๆกับเป็นการสั่ง
อืมแม่น
แล้วก็ มันเป็นนำราคาถูกโพดบ่หรือว่ามันเป็นนำ
จังว่า
โทรศัพท์
มันถือโพดหั้นแหล้ว ห้าร้อย
<laughs> เบิ่งกันคือว่าดูดีอยู่บ่แล้วว่ามาใช้งานผักกะโหลกกะลาพี่น้องเอ้ยแถมข้างหนึ่งก็ตาย
เลยเนี่ยสั่งของออนไลน์พี่น้อง
เสียเงินก็ยังเสีย บัดนี้แชทหาร้านค้า พี่น้องบอกเอาสินค้าไปคืนแชทหาร้านค้าได้ร้านค้าก็บ่ตอบบ่หยังพี่น้องเอ้ย
ไม่ก็จะเอาไม้ห่างมาให้เขาจะสิตอบที่
นั่นแหละจังหวะ ปกติน่ะเนาะอันซื้อมาแล้วเปิดกล่องอะมันสิมีฟัดพลาสติกบ่ห่อหุ้ม
มีพลาสติกมีอันสกอตเทปเต็มมันห่อ
เออแต่อันนี้บ่มีหยังเลย
เพื่อ
เป็นบทเรียนเลย
มาเบิ่งของเขาผัดว่าเอ้าเขาของเขาคือเป็นแนวนี้ผัดว่าบัดของเฮาผัดคือแกะออกเบิดหรือว่าของมือสองเขาบ่
ลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยสั่งลองเบิ่งซื่อๆดอก ก็เลย
ก็เลยฮู้บัดนี้
พอ
ตามมาก่อนมันหาผักมา กำลังหั่นหอมบัดนี้พี่น้อง เพิ่นนั่นคู่มือนี่พี่น้องเอ้ย ตุ้ยพี่ส่งจนหัดหนึ่งมาเพิ่นไปออกกำลังกายมาเลยค่ะเพิ่นใหญ่ แต่ใส่ส่งนี่ลำบากเพิ่นว่า
นั่งไปเฮิงๆเอาได้พี่น้องมันมึนเบิดเลยโอ้
<laughs>
เราได้แก้ส่งได้
แม่น <laughs>
แล้วก็เฮ็ดพี่น้องเอ้ย
ใส่หอมบัวบ่
พอมันนะครับมันตายไป
ไป ใส่ลงไปเลยบัดนี้ ที่ว่ามีหอมผักชีอยู่บ่แม่นบ่
เบิดละ ตายไป
สิมาใส่ปรุงบัดนี้ ขาดบ่ได้คือผงชูรสพี่น้อง คือมันชูให้รสชาติ
มันชูรสให้รสชาติดีเนาะว่าจั่งซั้น
พอแล้วแห้ง น้ำปลาแดกบูด ปลาแดกหมด น้ำปลาแดกเบิด
มันก็ใส่ปลาแดกอัน
นี่
เมตักออกมานี่แหละปลาแดกมันสิเบิดง่าย ไม่มีวันหมดปลาแดก
ปลาแดกให้ เริ่มเริ่มเทิมอันนี้ปลาแดกเราเฮ็ดเองพี่น้อง ใส่บักพริกใส่ปลาแดก
สิเข้ม
พริกมา ข้าวคั่วมา ใส่ข้าวคั่วลงไปอีกแล้ว
อื้อหือหอมครับมันก็คั่วลงไปไป
น่าสิจามเลย
อย่าพาจาม
อืม โอ้โหสุดๆจ้า พี่น้องต้องอยากนำแน่นอน <laughs> สิ่งที่เราบ่ได้กินมานานคืออยากกินอันหนึ่งอันน้องพี่น้องเอ้ย
คือ
อยากกินพิซซ่า
โอ้ยเกิดมาก็ไม่เคยกินจักเทื่อข้อยเนาะ
ข้อยน่ะเคยกินอยู่ข้อยแบบกินเรื่อยๆข้อยบ่มักเด้บัดนี้บ่ได้กินแต่หึงๆเลยเนาะปีสองปี
จะมักกินหน้า หน้าหยังพิซซา
ในสับอันหน้าสับปะรดหั้นน่ะ เจ้าเคยกินติ
จักแหล้ว ข้อยบ่รู้ เห็นแต่เขาโฆษณาซื่อซื่อ
พิซซ่า สิบเอ็ดสิบสองหั่นน่ะ
สั่งจาก Lazada
พี่ว่าเพราะมันออกมามันก็บูดตกเน่าบ่เลยเนาะพี่น้องเนาะมันบ่เป็นตากินแหละ
ทิดหนึ่ง
<laughs> เรียบร้อยพี่น้องพร้อมเสิร์ฟจ้ามาได้อจ้ากินข้าวนะข้าวเช้านำกันเป็นข้าวแรงได้จังใดล่ะ <laughs> มาจ้าพี่น้อง ไข่มดแดงอีกแล้วจ้าพี่น้อง มีหยังไปเยื่องไปเยื่องพุ่นล่ะเอ้า
เป็นไง
<laughs> สบายดีอีกรอบหนึ่งพี่น้อง
ลองไหมพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
เด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน
กินข้าว
บ่เห็นเจ้าเนี่ย
กินข้าวพี่น้องเอ้ยก้อยเห็ดก้อยเห็ดนางฟ้า แซ่บๆนำกัน
คิดลองเบิ่งว่า
กินลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย
ยินเสียงชัดอยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะ
เป็นจั่งใดแหล้ว
เสียงน้ำมันก็ยังเหลืออยู่
ลองเด้อพี่น้องเด้อ อืม
แม่ว่าบ่กินบ่
อืม
แม่เจ้ากินข้าวกับหยังคะแม่ น่ะสดแล้วบ่
อืม
ดังๆคือเขาอยู่บ่
อืม แซ่บเนาะ
ทำเองแซ่บเองบ่
เออแซ่บเองแหละ คักอีหลีพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเช้านำกัน
อืม เห็ดกระโดดออกไปพี่น้อง
โหระพากัน ตำบักหุ่ง จะโอม
อื้อหือ อืม คักๆเนาะ สดเลย ไม่เห็นโฆษณานะพี่น้องไม่นี่นะคือแบบว่าเสียบเข้าแล้วใช้งานได้โลด เป็นนี่ปานให้โหลด อัน กล้องออกมา ซึ่งมันก็ใช้งานยากขนาดใด ซ้ำบ่หนำอีกตัวหนึ่งก็ตาย น้องเอ้ย เศร้าเลยแหละ ออนหลอกออนไลน์เนี่ย
ผิดหวัง
หวัง
เห็ดนางฟ้าเนี่ยเห็ดนางฟ้า
เราสิพาพี่น้องไปหาแมงแมงแคงพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าสิได้บ่
แม่ก็แง่ใช้ถุงบดแดงแล้วแม่ อืม
แล้วแล้วเรากดหัวโพนน่ะ
แบบ มันก็มีแม่หมดแล้ว มันฟ้องบริแบบเงียบเนี่ยมัน
ไปใช้บ่ได้นะ เขาจะฮู้ว่าขี้ดื้อแล้วเขาจะบ่ให้ไปใช้ อือหือ สุดยอดพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ อืม แซ่บมันกระโดดอืม
แกงใหม่กินน้ำได้แต่แซ่บ ไม่ใช่ง่ายกับตีคือกันนะคะบ้านฮอด อยู่บ่ได้ ยำยำแหลง
มีแค่แน่
แบบอากาศมันโล่งๆดี ลาเลยพี่น้อง
ลาเลยเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมพี่น้อง
สบายดี
สบายดีพี่น้อง